คนก็ใจสู้เหมือนกันนะ ทีนี้ เราเดินอยู่ถนนคนเดิน ใต้สะพานปิ่นเกล้าคนแรก คนก็นำนะ นักท่องเที่ยวก็ใจสู้เหมือนกันนะ กางร่มเที่ยวกัน ไม่ธรรมดา
พวกร้านแม่ค้าเขารู้อยู่แล้วว่าฝนตกเขาต้องทำยังไง
นะ
ชิม ของปลา
กระเพาะปลา
ของปลา
ก๋วยจั๊บ ขนมจีนขาหมู ก๋วยเตี๋ยว ร้านมันเยอะกว่าเก่าไหม
ใช่
แต่ว่า
ร้านที่กินเยอะกว่าเก่า
เหมือนจะมีแต่ขนมจีนอะเยอะ
จีขาหมูข้าว
ยำขนมจีน
ข้าวหอม
เบาบางแล้วนะครับเบาบางแล้วนะครับเปิดได้เลยนะครับร้านค้านะครับตอนนี้พี่น้องประชาชน
จริงๆนะเหมื อนนะจริงๆเหมือนมี อะไรให้เดินเยอะเหมือนกัน
ออกไปเดินจับจ่ายซื้อสินค้ากันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน
ลูกชิ้นปั้นสด
บางกอกน้อยไนท์วอล์กกิ้งนะครับ
เจ้าดังตลาด
ถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจัดโดยสำนักงานเขตบางกอกน้อยร่วมกับบริษัทซีวันออกไนท์นะครับ
น้ำบ้านโป่ง อันนี้ช้อนปลา
ก็เป็น
ชอบเติม
ปลาออกหมดแล้วมั้ง <laughs> นี่ขาหมูทอดนครปฐมครับ
เล็กขาหมู
โซนบริเวณด้านหน้า นะครับตั้งแต่สะพานลอยนะครับยาวมาถึงหน้าวัด
หมูย่างน้ำตกจิรพันธ์โอ้กลิ่นทุเรียนหอมฉุย
เล่นนะครับก็จะเป็น ที่เป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋ามากมายทีเดียวนะครับ
หมูย่างน้ำตกจิรพร
ส่วนของกินของใช้นะครับที่ก็จะมีตั้งแต่
นายวีแมลงทอด
บริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้า ยาวไปตั้งแต่หน้าโรงเรียนมัธยมนะครับวัด ดิสทริกนะครับยาวไปโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ
17 ถึง 28เหรอ
แล้วเรียนเชิญกันนะครับมาแล้วเรียนเชิญกันเลยนะครับ
10 วันเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับโฆษก
28หรือ26โอ้ดูด้วยนะ
นะฮะเสียงเสน่ห์นะครับคุณต๊อกโอกิโลเดียวนะครับ
ป้ายอ่ะ ไฟมันอยู่พอดีน่าจะ 28นะ
ตอนนี้กำลัง
น่าจะ 28 นะ
มาแล้วเรียนเชิญกันนะครับมาแล้วเรียนเชิญกันเลยนะครับราคาละไหนนะครับที่พอ
สินค้าชุมชนลูกชิ้น นายปิง
เปิดได้เลยนะครับเปิดได้เลย
ช่างเหมาะเจาะจริงๆเลยได้เวลาเลิกงานคนฝนก็ตกนะ เหมือนมันนัดกันไว้หรือไงก็ไม่รู้กับฝนเนี่ย ยังดีนี่แหละที่มันหยุดให้
ได้เลยนะครับ
17 ถึง 28 กรกฎาค
นั่งเรือสามรถ
เดินกลับทางโน้นถ้าทางโน้น
ม
เดินสายเดินนี่เราก็
ได้
แล้วก็จะมี ข้าวเหนียวส้มตำนะครับ
สะพานลอย
มากมายหลากหลายรายการ
สิงหน่องสิงหน่อง
หรือว่าจะเป็นร้านตำยำแซ่บพริกกระดกนะตำยำแซ่บพริกกระดกก็มีในงานนี้ด้วย เรามีเมนูมากกว่า100 รายการนะครับ
นายแว่นขนมผักกาดเหรอ
ขอความร่วมมือร้านค้านะครับที่มาลงงานถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้ติด
มาแดกยำ
ป้ายราคาชัดเจนนะครับ ติดป้ายราคาให้ชัดเจนนะครับ
ของแผง
ท่าน อะไร
คุมก็
พิเศษเท่าไหร่ธรรมดาเท่าไหร่
น่าจะถึงตรงป้ายรถเมล์นี่แหละ โอเคนะฝนหยุดแล้ว
แล้วเราก็จะถอดเสื้อกันฝนแล้วเพราะเราร้อน
ถอดแค่ตัวคลุมออกนี่ก็หลุนหรูแล้ว เย็นดี ไม่ถอดเลยเหรอ
ถ้า
กล้วยทอดนางลาว
ไม่ได้
ข้าวโพดคลุกเนย
ไม่ได้สะบัดหน่อย
ดูสภาพเรา
หรือว่าจะเป็น น้ำส้มติดปะแก้วละ10 บาท อยู่บริเวณ ด้านหน้าศูนย์
นี่อะไรหนมถ้วยเหรอ
กายภาพบำบัด รอมาที่เลยนะครับ
โกดังหนมถ้วยใบเตย
แกงตักเตียง ร้าน
ไอติมทอด
ทอด
ข้าวโพดอบเนย เฉาก๊วย
อยากจะทานปิ้งย่างนะครับ
บอมแบมเลยอะ
อยาก
ตกน้ำปอมแปมเลยตอนนี้ <laughs> ทั้งแม่ค้าทั้ง คนเที่ยว ตกน้ำปอมแปมตกน้ำปอมแปม ไส้กรอกอีสานทอดเอาปะ
ที่ชอบทานขนมจีนนะครับ ต้องร้านนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้อันนี้
ขนมจีนแบบไทยบุฟเฟ่ต์ผัก
ทุเรียน
เป็นยังไงต้องมาชิมกันแล้วนะครับนอกจากจะมีขนมจีนแล้วยังมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ลาบปีกปลาหมึก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
ลาบปลาหมึก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
สนใจเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่โอ้โหเยอะแยะมากมายถ้าท่านใดที่
ลองปะ เขาขายโยนะขายโย
อยากจะไปตลาด ไปได้เลยนะขนมจีน
ฮะ
ด้านหน้า
เอาชุดหนึ่งค่ะ
วัด หรือว่าจะเป็นทางด้าน
ได้แล้ว
ขนมบะหมี่
เปิดผ้าม่านแล้ว
มะพร้าว ของดีจากอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับขนมบะหมี่โคนมะพร้าว
ต่างแรกค่ะ
เรามีร้านดังๆเยอะนะครับขอบอกว่า
เขาเจอแบงค์พันเขาต้องร้อง
ไม่เป็นไร อุ้ย
และในขณะนี้นะครับ
ได้หมดแหละ
ไม่เป็นไรเท่าไหร่60 บาทเหรอ
นะครับ ดูการแสดงนะครับอยู่ที่
ได้อยู่เขาก็เรา
น้ำในสวนนะครับที่เป็นการแสดง
ไม่ก็มันอยู่ในไหนมันลงเข้า
โชว์นะครับเริ่มกันแล้วนะครับท่านใดที่พาบุตรหลานจะชมการแสดงโชว์ก็เชิญเลยนะครับมาได้เลยตอนนี้
พอแล้วค่ะเอาแล้วอะไรอีกอันหน่อยนึงพอ โอเคค่ะ ไม่ได้อยากค่ะ มันคงไม่ เด็กคงไม่แวะไป
มาแล้วเรียนเชิญกันนะครับมาแล้วเรียนเชิญกันนะ
บ้านนู้นอีกแล้วมั้ง
ไม่ละมั้ง
ครับท่านครับ
เออ
น้ำมะพร้าวปั่นนมสด นะ เราไปกัน จงไว้ซื้อพรุ่งนี้ด้วย ทอดนะครับ ทอดต้อง
กิน
ร้านเจ๊เหี่ยว
กระเพาะปลาก็ได้นะพี่เล็กอยากกิน
ยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้าเก่าสะพานพุทธนะเจ้าเก่าสะพานพุทธ
อืม
อยู่ตรงน้ำพุล่างนะครับ
สระหัวแล้วโดนฝน
ดูแล้วกันนะครับ
ใช่สาดแล้วก็มาโดนฝนโดนฝนแล้วก็สาด
ทอดร้านข้าวจี
ขยันคันซะด้วย
ร้านเขารักกับทางเขารักกันเล็ก หรือว่าจะเป็นเรื่อง กะเพรากล่องละ25 บาทนะครับข้าวกะเพรา
เริ่มเดินได้แล้ว
กล่องละ25 บาท
เริ่มเดินได้แล้ว
อยู่บริเวณหน้าวัดดาวนะครับหน้าวัดดาว
คนเริ่มเดินได้แล
กล่อง้ละ 25 บาท
ว อ่า
มาแล้วเชิญกันนะครับมาแล้วเชิญกันเลย โซนอาหารนะครับตั้งแต่บริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้าเลย โซนอาหาร
ตรงนู้นใช่ไหมที่เราเนาะ อันนี้ต้อง เปิดม่านแล้วเปิดม่านแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ขาหมูขาหมู
ร้านใหม่หมูย่างเกาหลีนะครับ
ฮะ
ลองดูเชิญนะครับเข้าแถวยาวไปนะครับ
พอดีพอดีเดี๋ยวจะหาหมูทอดตวัดเลย
เข้าแถวยาวไปนะครับ รอบนี้นะครับอยากให้ท่านได้ถ่ายรูปนะครับ
โอ้โห
สวย
จริงๆโอ๋ก็ชอบมองหน้ามันมีโอ๋ก็
แล้วก็
ไม่ขึ้นหรอก
เช็คอินนะครับ
เป็นไง
เช็คอิน
ตอนนี้กรอบอยู่
บริเวณ
<laughs>
เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า
เกิดกับลิ้นตัวเอง
ไม่รู้อะไรหรือหิว
จะอยู่ตรงนั้นนะครับ
<laughs> นะ
ไก่
ลองปะล่ะ
จากตอนโน้นละ
ฮะลองปะล่ะ
เนี่ยเข้าแถวยาวไปก่อนเลยครับท่านใดที่มารับ
ไม่ใช่น้ำจิ้มมัน
โอ
แจกคูปอง
จะอร่อย
้
นะครับคูปองส่วนลดนะครับในการซื้อสินค้า
โห
อย่างในงานนี้นะครับหรือว่าจะเอาไปเพิ่มเติม
ได้
นะครับ แล้วก็เป็นเงินสดให้ได้นะครับแต่ใช้แทนเงินสดเป็นส่วนลดได้นะ
ฮะ เอานี้
ขอทำความเข้าใจกับคูปอง
ข้าวเลยก็ได้
20 บาท
งานนะครับจะทำขึ้นมาเพื่อ
พอแล้วก็นี่มีนี่มีนี่แล้ว
ลูกค้าที่มาเดินเที่ยวงาน
ช้อนอยู่ไหน
บางกอกน้อย
ฮะ
ไร้ยอดที่สุดนะครับถนนคนเดินก็
น่ากินอยู่นะ
นะครับตอนนี้เรากำลังจะแจกนะครับ
พอแล้ว
มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยดู
แจกคูปองนะครับบริเวณหน้าศูนย์กายภาพบำบัดมหิดลนะครับ
20เอง
ได้เลยนะครับเชิญนะครับ
ลูกชิ้นปั้นนะ
หน้าศูนย์กายภาพบำบัดมหิดล
ลูกชิ้นปั้นสด
แถวเลยนะครับแถวเลยนะครับ
ซื้อ10ไม้แถม1อันนี้ไม่รู้หิวหรือหวยมันซื้อนะแต่มือหมดแล้ว
เกลียด มาอีกแล้วเหรอ
นะฮะ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปยัง อะไรนะโอ้โหสวยแจ๋วไหนถ่ายยังถ่ายยังนะครับมาดูนิดนึงนะครับ ร้านที่เปิดนะครับไฟสีที่หวยนะครับเรายังมีสีที่น่าสวยงามอีกหลายภาคนะครับ
มีโคราช ผัดหมี่โคราช
พี่โกนเลยนะ เอาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้เลยนะครับ
กลางบัตรได้เรียบร้อย
ตอนนี้เราจะแจกคูปองครับเรากำลังจะเริ่มแจกคูปอง
เหนียวคุก
ตัวข้างในมียิงปืน
อ้าวเดี๋ยวรอตรงนี้ซื้อบัตรเพิ่มเติมอยู่ใช่ไหม10 ใบหรอ
คนเริ่มเยอะแล้ว สาหร่าย เป็นฟรายมันทอด
อ๋อคูปองรางวัลลุงพี่คนเดียวได้คูปองค่ะคูปองอะไรคะ
ผลไม้ ดูสิ
เราเริ่มแล้วครับผมมีสองสาวมาครับผมก็กระจายกันเรื่องก็มือถือเนาะ
ราชาทะเลดองก็มา
รับคนละใบได้เดินแถวเดียวเลยครับแถวเดียวเดินมาเลยเนาะหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านนะครับหายื่นกับพี่สาวได้เลยเนาะ เพื่อความรวดเร็วครับเอามือถือ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เตรียมพร้อมเลยนะครับผมยื่นคนละเครื่องคนละใบนะครับเพื่อรับคูปองจากพวกเราไปใช้เป็นซื้อของรถสินค้าต่างๆนะครับหนึ่งใบ20 บาทให้เฉพาะครับถูกนะครับถ่ายรูปกับพวกเราครับด้วยการเช็คอินนะครับหรือว่าถ่ายรูปภายในงานต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับท่านใดที่จะรับแจกคูปองต่อแถวเลยครับ
หอยทอดผัดไทย
ตอนนี้คือแจกอยู่ตรงไหนครับ
อันนี้ครบทุกอย่างเลยทั้งน้ำยาใต้ทั้งอะไรเลย ไก่ย่างนิตยาก็มานะจ๊ะ
หมดวันนี้เท่าไหร่นะ28
ฮะ ถึง28หลายวันอยู่นะ
มาใหม่อีกรอบหนึ่งไม่รู้วันไหน
ตรงนี้ก็มีหมูกรอบ
จะของแจกให้เรื่อยๆเนาะ อย่าลืมลงเฟซบุ๊กด้วยกันว่าถ่ายรูปแล้วเช็คอินแป๊บหนึ่งเนาะก็จะแจกให้คูปองหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านนะครับคูปองใครที่ยังไม่ได้คูปองนะครับ
ล่าหน้าโรงเรียน
ทาง ใกล้ศูนย์กายภาพบำบัดมหาลัยมหิดลตรงนี้กันนะครับแจกให้เป็นวันแรกเนาะวันนี้เป็นวันที่17นะครับ
ประมาณนี้ครับ
หนึ่งใบ